สวัสดีค่ะ แฟนคลับและลูกค้าทุกๆท่านนะคะ สวัสดีนะคะ ลูกศิษย์นะคะของป๋าอันและพ่อชูชกนะคะ ปาฏิหาริย์พ่อชูชกนะคะ เปิดให้ไหว้ และเปิดให้ขอค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้านะคะไปไหว้ไปขอด้วยจิตศรัทธานะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ เช่นเคยพี่กุ้งก็จะมาบอกนะคะ ทางไปปาฏิหาริย์พ่อชูชกนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ยากนะคะ ไปที่ห้าแยกวัชรพลนะคะ เลี้ยวขวาไปนะคะ จะก็จะเห็นตึกสีม่วงนะคะ บ้านเลขที่ สามสิบสอง นะคะ ถ้าเกิดไปไม่ถูกยังไงนะคะ ก็โทรเข้ามานะคะ โทรเข้ามาถามทางเลยนะคะ ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า แปด ห้า สาม แปด นะคะ ค่าใช้จ่ายนะคะไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไปด้วยหัวใจแห่งความศรัทธานะคะ แล้วก็ไปไหว้ไปขอกันเลยนะคะ ไกลหวย